สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot นะครับ แล้วคลิปนี้ครับผมก็มีปืนนี่ครับ แก๊สลิงแดงกระสุนไม่จำกัดนะครับ บอกเลยว่าห้องนี้เดือดเดือดเลยพี่น้อง เพราะว่าห้องนี้ไม่โนอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ปืนของผมเนี่ยมันจะยิงมัมมี่ได้หรือเปล่านะครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็ฝากทุกคน กดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เป็นไปได้ยังไงที่แบบว่าคนบนตึกขึ้นมาแล้วมันจะไม่ได้เป็นมัมมี่กัน อือหือแต่เพื่อนเกือบโดนแล้ว ชิบหาย อยู่ดีๆก็มีมัมมี่ล่องหนแบบเนียนขึ้นบนตึกครับผม ข้างบนนี้ปลอดภัยดีกันเนาะ แล้วดูปืนบอมแต่ละคนดิ แม่งเป็นปืนบอม จี จี เว้ย แม่ง ไอชิบหาย แล้วอย่างนี้มัมมี่จะอยู่ยังไง แต่ปืนผมมาอยู่ได้เว้ย เพราะว่ามันกระสุนไม่จำกัดไงนะครับ ก็ เล่นได้เรื่อยๆเลย แต่ถ้าให้ดีนะ เอาไปเล่นในท่อมันจะดีกว่า เอ้ยยิงไรอ่ะ เอ้ยนี่ไงมัมมี่มายิงแม่งเลยครับ กระสุนไม่จำกัด ยิงได้เรื่อยๆครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีใครตกลงไหม ไม่มีครับผม แล้วมัมมี่จะตบคนยังไงเนี่ย เฮ้ยมีขึ้นมาแล้ว โอ้โห คือปืนผมอะโบเลยอะ ยิงแทบจะไม่ได้เลย แม่งยิงไม่ทันเว้ย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ กระโดดแม่งเคลื่อนที่ไวกว่า อยู่ติดดินอีกนะครับ ดูดิ โอ้โห อย่างนี้เวลาเคลื่อนที่ก็ต้องกระโดดนะครับ แต่ว่าตอนนี้รอมัมมี่มาดีกว่า ยังไม่มีมัมมี่มา เฮ้ยมาแล้ว ฟาโรมา ยิงครับ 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 อุ้ยเฮีย ต้องรีบหนีครับ ไม่ได้ ไม่ได้ มันเคลื่อนที่ช้า ปึ๊บ แต่ว่า ถ้ากลัวจะวิ่งเลยนะ สามารถเอาปืนเนี้ยไว้เบรกได้อย่างดีเลย เปรียบเสมือนว่าเรามีเบรกนะครับ เวลาเราแบบว่า วิ่งไวๆอย่างเงี้ย แล้วมันจะเลยอะไรประมาณนั้น ผมต้องไปอยู่จุดไหนเนี่ย ถึงจะไอ้นี่ได้ ฟาโรขึ้นมา เดี๋ยวเปลี่ยนที่เล่นก็ได้วะ อยากยิงฟาโรวะ หาแป๊บ ผมว่า ในท่อน่าจะมี กล่องเนี้ยกูขอแล้วกัน อ่ะวิ่งเข้ามาดูเลย อุ้ย เอ้ยเฮีย มีมัมมี่ดักครับ ไปดีกว่าไม่อยู่แล้ว มัมมี่ล่องหนไปไหนละ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย โอเค มีคนหล่นไปไหม ไม่มี ยิงอะไรกันอะ อยากยิงมัมมี่อะ นี่ไงขึ้นมาแล้ว ลาซาด้า กูช้อปปี้ <laughs> มาแล้ว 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 ปาระเบิดไหม ปาระเบิดไหม ยังไม่ปา นั่น มีใครล่วงปะวะ ไม่รู้อะ แต่ตอนเนี้ยคือแม่งยิงอะไรกัน เรามัมมี่เกาะบันไดอย่างเดียวอะ ด้านหลังมันจะไม่มีมัมมี่แบบว่าโผล่ขึ้นมาใช่ไหม <laughs> เงียบจัดครับ บอกเลยว่ารอบนี้ชิวๆ มัมมี่น้อย แน่นอนอยู่แล้ว ยิงเลยครับ ยิงเลยครับ เจอมัมมี่ตรงไหนยิงแม่งเลยแล้วกัน ปืนกูกระสุนไม่จำกัด หนีไปละ เฮ้ย เลยไอสัตว์เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวกูตาย ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ปึ๊บ แกลิง อุ้ย อุ้ย เหี้ยอยู่ใต้ตีน โอ้โห รอด รอดเฉย เกิดใหม่ครับ ก็เหมือนเดิมครับ ตึกก่อนเลย วิ่งไปด่วนเลย มาแล้ว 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 เอาชิบหาย บังกันอีก งั้นเปลี่ยนที่เล่นครับ ถ้าจะบังอย่างนี้ ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว ไปแล้ว ผมว่าต้องมีคนเป็นเว้ยบนตึกอะ แต่บนหลังคา ไม่มี ในท่อก็ไม่มี สวยเด้ งั้นเล่นอยู่ในนี้ละกัน สาคู สาคูจะอยู่ข้างหน้าไหม เฮ้ย เฮีย ใครลงมา สาคูถอยไปดิ ถอยสุดเลย นั่นแหละ สวยครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีมัมมี่ขึ้นมานะ ก็ยิงแม่งไปเลย ตรงตึกน่าจะไหวแหละ แบบไอ้เหี้ยสบายๆเลยอะ เฮ้ย ทำไมปืนการูด้ามันแรงอย่างวะ อ๋อ สงสัยโดนสี่รูไปเน้นๆเมื่อกี้นะครับ จะมีขึ้นมาไหม ไม่น่ามีว่ะ รอบนี้น่าจะแบบว่าลำบากเลยอะมัมมี่อะ ลำบากจริง ไปดีกว่า ไม่อยู่แล้ว บี้นี้โคตรดีครับ เวลามาเล่นมัมมี่อะ มา เฮ้ย ตก อย่าบังดิ โอ้โห บังทำไมวะ คาแปะ มา ใครตกไปปะเนี่ย ยังไม่มี ผมจะได้ยิงหรือเปล่าวะเนี่ยคลิปเนี้ย ดูเหมือนแล้วไม่น่าจะได้ยิงว่ะคลิปนี้ อะไรวะ พวกบอมจีจีก็สนุกเลยครับ วิ่งหามัมมี่ แล้วคือบอมจีจีเยอะมากนะครับ ไม่รู้ว่าเอามาจากไหนกัน โอ้ย วิ่งช้าจัด เดี๋ยวนะ ในท่อตายกันยังวะ ยังไม่ตาย ในท่อยังไม่ตาย ยังอยู่ครบดีนะครับ แต่ว่าเหมือนจะมีบางคนเขาวิ่งไปตายไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวนะ ผมลงท่อผมจะตายป่ะเนี่ย ขึ้น ขึ้นแป๊บ นะ ผมเข้าท่อครับ ในท่อไม่มีใครเลย ไม่มีใครเลยเหรอ สวยดิ ถ้ามัมมี่ขึ้นมาบอกด้วยละกัน โอ้โห แม่ง มัมมี่ตายบอมจีจีโคตรเยอะ เห็นปะ มุมขวาบนเมื่อกี้ มา เดี๋ยวดูมัมมี่ขึ้นมา ผมจะยิง จะขึ้นมาตอนไหนนี่ดิ ขึ้นมาดี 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 ตอนนี้คือเป้ายังไม่แดงครับ ยังไม่มีตัวอะไร อ้าว บนตึก อ้าว บนตึกปะวะ น่าจะข้างนอก ที่ไหนสักที่นี่แหละ ตอนนี้คือมัมมี่เยอะแล้ว เดี๋ยวรอขึ้นมา สี่สิบวิต้องรอดครับ ถ้าไม่รอดก็โยนปืนทิ้งนะครับ ไหวแหละ นั่นเรียบร้อย ไอ้สาคูมันรู้ครับว่าผมอยู่ข้างบน แม่งต้องมาหาผมแน่นอน ชิบหายแล้ว แล้วมัมมี่แต่ละตัวมีแต่ตัววิ่งเร็วๆทั้งนั้นเลย ผมจะไม่กดค้างนะครับ หมายถึงว่าตอนที่มันอยู่ด้านล่างอะ รอมันขึ้นมาเขายิง เดี๋ยวกระสุนแม่งไม่ใช่ดิ แต่ปืนมันร้อนไม่ใช่อะไร แล้วปืน แล้วปืนผมชิบหาย ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เดี๋ยวต้องมีจังหวะพักด้วย หรือว่าจะยิงให้ตายไปเลย ตายไป โอเคพักปืน มีจังหวะให้พักครับ ขึ้นมาแล้ว สี่วิกดค้างไปเลยครับ ยิงค้างไปเลย มัมมี่ไม่ขึ้นมาแล้ว เจอของหนักเข้าไป <laughs> รอดเฉย มีคนอินโดเข้ามาบอกว่าสวัสดีครับ ครับผม สวัสดีครับ โอเค อยู่ตึกเลย วิ่งไปครับด่วนๆ อุ้ยแต่ว่าคนน่าจะเยอะ เปลี่ยนที่ดีกว่า ไม่เล่น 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 อยู่ในท่อดีกว่า ในท่อมีใครครับวะ ไม่มีคนเป็น สวยเด อยู่ด้วย อยู่ด้วย เซเบอร์ หลังสุดเลย นั่นแหละ สวย เรามัมมี่ขึ้นมาเลยครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีมัมมี่ตัวปาระเบิด เราก็จะขยับไปด้านหน้านะครับ กันเพื่อนตก ไปตายหากันตรงไหนกันวะเนี่ย โอ้โห เพื่อนดูหลัง หลังสุดเลย มัมมี่ขึ้นมาครับ มัมมี่ขึ้นมาครับ ดูข้างหน้าด่วนเลยครับ โกลเด้นการูด้า บอกเลย ตัวแรง ขึ้นมาเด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 ยิงเลยครับ ยิงเลยครับ ขึ้นมาก็ยิงอีกครับ มัมมี่กับคนตอนนี้ก็แบบว่าจะเท่ากันอยู่แล้ว ครึ่งครึ่งอ่ะ จะมีขึ้นมาไหมนี่อ่ะ นี่ไงขึ้นมาแล้ว มัมมี่ตัวปาระเบิด แล้วคือเสียงปืนการูด้ากับปืน เอ็ม หนึ่งสามสี่ อ่ะ มันแบบ มันคล้ายๆกันนะเสียงอ่ะ เอาแล้วทะลุตัวผมไปได้ไงวะ กูเสือกโดนอีก ไอ้เหี้ยเอ้ย วิ่งโคตรไว ณ จุดๆนี้ครับ คือประชากรเยอะมาก คนเยอะชิบหาย เดี๋ยวอย่างเดียวคือกลัวไม่รอด แค่นั้นแหละ แต่ถ้าเกิดใครเป็นนะ ผมก็จะยิง ยิงแม่งลงไปเลย เฮ้ย ข้างบนมีสัตว์เอ้ย ไปก่อน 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 ไปก่อนนะครับ จังหวะนี้ ผมไม่สนใจใครละ ชิบหาย ชิบหายจะไหวกันไหมเนี่ย เฮ้ย มัมมี่มา โอ้โห ต้องใช้มีด lightsaber ตัวแรงของเรา จิ้ม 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 อื้อหือ ไข่แม่งตามมาวะ ชิบหายเหมือนจะไม่รอดนะเนี่ย จริงๆ โอ้คนแม่งมาเยอะวะ ไม่ใช่คนแม่งมัมมี่หมดเลยไอ้เหี้ย โอ้แล้วตามผมมาแค่ตัวเดียวด้วยนะ ตัวอื่นไปตั้งเยอะตั้งแยะ ชิบหายแล้ว เฮ้ย ระเบิดตกลงไปข้างล่างไอ้เหี้ย โอ้แม่งตามผมไม่หยุดเลยว่ะพวกนี้ มัมมี่ตามกู อุ้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็ว อุ้ยเกาะบันไดดิเฮียโอ้โหคุย เย็ดแม่ ตายเลยกู มา แก้มือครับเมื่อกี้มัมมี่แม่งเยอะจัดขึ้นตึกเหมือนเดิมเลย อันนี้บั๊กอะไรวะเนี่ยบั๊กกับมีดหรือเปล่า ผมไม่อยู่แล้วตึกอะ แม่งคนเยอะชิบหายเลย อยู่ท่อก็ใช่ว่าจะรอดนะเดี๋ยวดูก่อน ในท่อตอนนี้ไม่มีใครเลยแต่ไอ้เชี่ยนี่เป็นแน่นอน ไม่เป็นวะมาวินไม่เป็น บนตึกไม่อยู่แล้ว บนตึกมัมมี่เยอะจัดนี่อยู่นี่ดีกว่าอยู่ท่อ อยู่ท่อน่าจะสบายๆ แป๊บเดียวมัมมี่แม่งครึ่งห้องละนี่ไงไม่มีกระโดดมา ลาซาด้า เฮ้ย เกือบถึง motherfucker มีใครอยู่ข้างล่างปะวะยิงแม่งก่อนเลย ยิงนะครับมีมัมมี่ซ้อนว่ะ น่าจะไม่ได้มีแค่ตัวเดียวอุ้ยเหี้ย ยิงไปเลยยิงไปเลยยิงไปเลย ปาดหมดครับตอนนี้ หมุนซ้ายหมุนขวา แตกไปหนึ่ง ปืนกูร้อนโอเค เฮ้ย มีช่วงให้พักปืนด้วย ฟึบฟึบฟึบประมาณนี้ประมาณนี้แล้วกัน มาเราอย่าพยายามอยู่หลังสุดนะครับ มัมมี่มาปะ ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะ อือหือ ปืนนี้แม่งหนักจริงหนักไม่หนักก็ดูแล้วกันแม่งปาระเบิดมาผมไม่ร่วง เฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ย จังหวะมันได้อ่ะ ตายหาเลยเดี๋ยวดูข้างนอกดิว่ามันเล่นอยู่ตรงไหนกัน เฮ้ย ขึ้นมาขึ้นมาน้องขึ้นมา รอตบอยู่โอ้โหแม่งไปไหนแล้ววะ ไปไหนกันเนี่ย อ๋ออยู่สะพาน ไม่เป็นไรครับประชากรมัมมี่เยอะครับยังไงก็ชนะคนอยู่แน่นอนนะรอบนี้เหมือนจะเป็นวินสุดท้ายนะครับเฮ้ยมันเกิดตรงนี้ได้ด้วยเหรอ เฮ้ยผมไม่เคยสังเกตเลยนะว่ามันเต้นตรงนี้ได้ ไอ้เหี้ยโอเคผมอยู่บนตึกเดี๋ยวเว้ย ขออนุญาตวางกับดักวางระเบิดไปตรงนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็หันหลังฟึบ ฮะแน่ไอ้สัตว์มีมัมมี่ฟึบไปแล้วกู เฮ้ยมันตามผมมาชิบหายเอออย่าเป็นก็พอแล้วกู เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วบนหัวบนหัวมีมัมมี่ มันตามมาแล้วครับอันนี้ buff อะไรวะเนี่ย buffalo อ๋อน่าจะเป็นของปืน เอ เอฟ ครับ โอเค มัมมี่มาเลยครับเฮ้ยหลังหลังหลังมาหลังหลังหลังไอ้เหี้ยหลังหลังมา ยิงแม่งเลย ยิงแม่งเลย ข้างหลังมีคนดูอยู่ โอเค จัดการด้วยเด้อ นี่ต้องเจอบอมจีจี เรียบร้อยตายห่า มัมมี่มีอยู่สอง แล้วมัมมี่จะเล่นยังไง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วเพื่อน ไปไหนกันหมดวะ เฮียตกใจหมด หนีไปละน่านตกไปแล้ว เฮ้ยอย่าบังอย่าบัง เฮ้ยยิงอะไร โอ้โห ยิงให้โดนมัมมี่สิ ไม่ใช่ยิงโดนตัวผม <laughs> สงสัยผมไปบังเขามั้ง มัมมี่มีอยู่สี่ครับตอนนี้ ตายห่ากันหมด <laughs> คนอินโดถึงกับอึ้ง ไม่ได้อึ้งดิบอก อ้าวนี้เลย แม่งเจอมีดตัวแรงของเซิร์ฟเวอร์ไทยเราไป <laughs> น่าจะหมดแล้วมั้งมัมมี่รอบนี้น่าจะ น่าน่าจะสู้ยากอยู่อะ ดูปืนแต่ละคนเล่นด้วย มีแต่ปืนเกรียนๆทั้งนั้นเลย มัมมี่มัมมี่ยิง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 เรียบร้อยตายห่าตายโหงไป หมดยัง ฝั่งนู้นมีมัมมี่อยู่ครับ ใกล้จะหมดเวลาแล้วอีกสามสิบวิ รับประกันครับยังไงก็ก็รอดอยู่แล้วนะครับ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วเพื่อนไปไหนกันหมดเนี่ยโอ้ยทำไมไม่ดูแล้วกัน ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมากดยิงค้างแม่งเลย เรียบร้อยไม่รอดตายดิตายดิตายดิเฮ้ยเหี้ย สิบห้าวิครับ สิบห้าวิต้องรอดเฮ้ยไอสัตว์ มาดิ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 เฮ้ย มาดิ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  ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาอุ้ย เย้ยโดนจนได้เลย เหลืออีกหนึ่งคนอ้าวไม่ทันจบเกมซะก่อนโอเคครับผมก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมไปละ